เจ้าเข้าเจ้าเข้า
ทำอะไรเนี่ย
เจ้าเข้า
เฮ้ยไหนลองดันดิตังอยากรู้เป็นไงวะ เดี๋ยวนึงนั่งก่อน
เฮ้ยโดโดอยู่ล็อบบี้แล้ว
ไหนไหน
ซับบี้แล้ววะ
มันไปล็อบบี้แล้ว
เอาเอามันเข้ามาแล้ว
อ้าว
ไปเถอะเรารีบไปสตาร์ลี่อ่ะ
เฮ้ยแล้ว เอ ไอมันเคลียร์ยังอ่ะ
กด เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เฮ้ยเคลียร์แล้วโอ้โหแต่มันอยู่ระหว่างทางไปแทนแล้วบอล แต่มันโอเคไม่ใช่ทางเรา
เดี๋ยวปืนกลกูสาดให้
ไหนวะ
อย่าไปเอา
ไหนระหว่างทางไป
นี่ไงมันแบบ อยู่ประมาณไง
เฮ้ยใครติ๊กอะใครติ๊กอะ
ติ๊กที่ไหนเชนกอตปะ
เออ
น่ะกูบอกแล้วไอ้เชี่ยตังแม่งบอกไม่มี
ทำไมเราไม่เห็นนะต้องออกเกมเข้าใหม่มั้ง
ช่างมันช่างมัน
ติ๊กเพียบเลยป่ะ
เออ โกโก้
เหี้ยกูบอกไอ้เหี้ยตังเว้ยเหี้ยตังแม่งบอกว่ากูนี่อีก
ไปเถอะไปเถอะ
ไปมึงไปก่อนเลย
ทำไม เปลี่ยนปืนแบบ
อัดอยู่
โก
อัดอยู่ไม่รู้ว่าฉากแอคชั่นมันจะ
โกโดโด
lag หรือเปล่า
ฉากแอคชั่นด้วยนะครับ
มา action อ่าเราย้ายถิ่นฐานบ้านเกิดเรากันแล้วนะ
ย้ายมา
ยังไงคลิปนี้ก็ไม่ลงตอนที่อยู่นี่แน่นอน
อืม เดี๋ยวค่อยไปตัดออกใช่ไหม
เอ้ยเอ้ยใครยิงใครยิงใครยิง
เฮ้ย
ใครยิงอุ้ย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  Winchester Winchester ครับ
ยิง ยิงยิงจากตรงไหนวะ
อุ้ยอุ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ตรงไหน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 
มาหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อุ้ยกำลังปีนลงเลยแม่งยิงเฉียดมา
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวซูมให้ซูมให้
ซูมิซูมิ
โอ้ยทางไหนวะ
อยู่ตรงไหน
โอ้ยกูอยู่ชั้นล่างสุดอะเกือบโดน โอ
คิดว่าทิศไหนคิดว่าทิศไหน
้ยกูนอนทัน ไอ้เคนนอนนอน
อ้าวเหี้ยเมื่อกี้
เคนนอน
ทิศไหนที่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้
เมื่อกี้กูลงไปต่างลงไปลงไปอีกเนี่ยเมื่อกี้
ไม่ซอมบี้ไม่วิ่ง
เสียงวินเชสว่ะ มันปิ้วปิ้วเมื่อกี้ ไม่รู้ว่ามันยิงเราหรือมันยิงอะไรวะ แต่ว่าน่าจะเราอะเมื่อกี้มันปิ้วอยู่อะ
เดี๋ยวเราหาให้แล้วนะ เพิ่งลุกนะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โหเฉียดหูเฉียดหู
นั่นไง มันยิงใส่
โอ้ยโอ้ย
เฉียดหู
โอ้ยโอ้ยเฉียวหูเฉียวหู
ทิศไหนทิศไหนขอขอทิศหน่อยขอทิศหน่อย
ขอหาอยู่หาอยู่อุ้ยเฉียวหูอุ้ยเฉียวหู
โอ้ ยเฉียวหูกูด้วยโอ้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 
แสดงว่ามันอยู่มันอยู่แบบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยล็อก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 
<laughs>
เออ
อันนั้นเดี๋ยวหาทิศน่ะ
ใครวะ
เออตกตก
มันยิงจากทางไหนเพราะแบบรู้ปะเนี่ยขอสักหน่อย
ไม่ไม่ไม่รู้จริงไม่รู้จริง
ไม่รู้ว่ะ
ซอมบี้มันไม่ไล่ใครด้วยวะ โอ้ ผมไม่ยิงอัดอย่างเดียวเลยว่ะไอโดโดวะเนี่ย
เฮ้ยเจอแล้ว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 
แม่งไม่ reload เลย เอาดิเอาเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ
เอาวิ
เฮ้ยซอมบี้มันวิ่งไปอยู่ตรงนั้นน่ะแต่ไม่
โอ้ยเคนเคนโอ้ยกำแพงเป็นรูเลยมันยิง
ไป ไหน
เออขยับอยู่แถวนั้นอย่ามาใกล้กูเดี๋ยวโดน มันอยู่ไหน
อ้าวทำไมต้องกูด้วยวะอ๋อ
เฮ้ยเห็นแล้ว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 
ไหนไหนไหน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เห็นซอมบี้วิ่ง
เออ
เอา
อ่ะ
เห็นซอมบี้วิ่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยแค่ซอมบี้วิ่ง
แล้วแล้วมึงเห็นตรงไหน
เฮ้ยทำไมมันไม่ reload อ่ะ
เฮ้ยมันโปปะเนี่ยไอโดโดปะเนี่ย โอ
โด้
ย
ไม่ได้แดกกูหรอกกูล็อกหลบแบบดิจิตอลอยู่ไอ้สัตว์ไอ้
ไม่ยิง มันยิงมาจากทางนู้นน่ะทางไฟเดชั่นน่ะ
หาตัวไม่เจอ
แต่
อยู่บนไฟเตะปะ
ไม่ไม่แต่ว่าไอ้นี่มันบังอยู่มันก็ไม่น่าจะยิงมาได้ดิ เฮ้ยน่ะมาอีกแล้วมาอีกดอก
โอ้ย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  เหี้ยตกใจ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋อ
<laughs> เออเอออู้
มาจากประมาณทางนู้นว่ะ
ทางไหนฮะ
บอล เนี่ยทางที่กูหันทางหลังมึงอ่ะ
โอ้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 
เอ้ยน่ะหลังมึงอ่ะหลังมึงอ่ะโดน
โอเค
เร็วเร็วบอกมา
แล้วเมื่อกี้
ตึก
บอกมา
ตึก ทางที่ฮออยู่อะจำได้ปะ
อ๋อนั่นแหละซอมบี้เป็นทางนั้นเดี๋ยวหา
นี่ไงเจอแล้ว กูยิงเลยนะ
ไหน
ตรงไหน
เออเอายิงไอ้ยิงเลย
เออ
ตัวหอนาฬิกาเอ้ยโอ้ยเลือดไหลเลือดไหล
โอ้ยโดนมึงอะ โดน มันยิงโดนมึงเหรอ
หอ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 นาฬิกายิงงี้ยิงงี้
หอนาฬิกาตัง
อยู่ข้าง ข้างหน้าเห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นอนอยู่อ่ะยิงเลยยิงเลยกูล็อกหลบอยู่
กูอยากยิงโดนมากเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โอ้เร็วเร็วเร็วเลือดหกหกพันอะไรเฮีย
เรียบร้อยโดนโดน
เออ
เฮ้ยตายดิตายดิแมงหมอบแมงหมอบ
โดนโดนหมอบ
กูยิงอยู่ กูยิงอยู่
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยไม่ตายวะ
มันหลบหลัง
ยังไง
เฮ้ยทำไมไม่ตายวะ
มันหลบหลังแล้ว มันหลบหลังมันหลบหลัง
เฮ้ยมัน มันยังน่าจะมีเลือดเหลืออยู่
บ้าน่ะ ไม่ตายได้ไงวะ มันย้ายข้างวะเนี่ย
ย้ายย้ายใจเย็นมันหลบอยู่ข้างหลังเมื่อกี้ เฮ้ยมึงคุ้มกันหน่อยพันพันก่อน
เออ
เดี๋ยวดูให้ดูให้
โอ้ยหอนาฬิกาขึ้นไปไงวะน่ะ
ไอสัตว์เอ้ยกูเจอแล้วไอ้เหี้ยแม่เย็ด
โอ้ยมันยิงละ
มึงยิงซะมึงไม่เกรงใจกูเลยนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึง
เฮ้ยซอมบี้มาปะเนี่ยโหซอมบี้อยู่ข้างหลัง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันออกมาแล้ว
ตรงไหนตรงไหน
ที่เดิมไอสัตว์
เฮ้ยมันออกมาอีกฝั่ง
เออไม่ไง
เฮ้ยอย่าอย่ายิงไงอย่ายิงไงอย่าอย่าเพิ่งยิงเพิ่งยิง
เออเออ
มันยังไม่เห็นยังไม่เห็น
แต่ซอมบี้มันข่วนมึงปะเนี่ย
เออขวด
ผมกัน
ฆ่าให้
ไม่เข้ากูด้วยประเด็นอะ
อย่ายิงอย่ายิง
ฆ่าซอมบี้ให้เสร็จละ โดนนะ
อะไรวะ
เฮ้ยตายตายตายโดโด
ทำไมมัน
เฮ้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้ว
เรียบร้อย
เยี่ยโดโด
เว้ย
โดโดโอจริงด้วยบอล
ไอ้บ้าเอ้ยแม่งรู้เออ
ไอ้หน้าฉี
โปไง โอ้แม่งรู้โอ้ยลงแน่นอนคลิปเนี้ย
โอเคดีเรามี
เป็นไงอะ
เดี๋ยว
เรียบร้อย
กูเมฆไป
เดี๋ยว
ได้คลิปลงแล้วได้
หาเจอเอ้ยเอ้
เดี๋ยว
คลิปลงแล้ว
ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เดี๋ยวเอาให้แอดโอ๊ตลงละ
โอ๊ยโอ๊ยโดนตบเลือดไหลเลย
โอเค
อ่าฮ่าผมฆ่ากับพี่ครับ
โอเคพอก่อน
ยิงขาเมื่อกี้
อืมพอก่อนคลิปนี้โอเค
ไอ้ตังซอมบี้ขึ้นไปตัวนึงอะ ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดู <laughs> กูหาท่าแม่ง
<laughs>
เดี๋ยวไปดูกันว่าหอนาฬิกามันขึ้นไม่มันมีบันไดขึ้นหรือเปล่า
ไป
ถ้าไอ้เคนเคน
โอเคแล้วแล้ว เสียเวลาจริงนะ
ท่ามันฟินดีอ่ะชอบ
ถ้ามันไม่มีบันไดก็แสดงว่าไอ้โดโดมันโปรแล้วแหละ
ป่ะ ป่ะ
อ่ะ
ไปดูกันดีฝ่า
เดี๋ยวตอนนี้ในเซิร์ฟเหลือเอ้า คนมาจากไหนเยอะแยะวะ
วะ
โอ้ยตอนแรกเห็นมีสามคน
โอ้
โอ้ย
อันตรายเลยฮะ
อันตรายเลยนะจะไปดูเนี่ย
ชักเสียว ชักเสียว เฮ้ยแวะในนั้นก่อนไหมในเนี่ยโกเนี่ย
ไม่ต้องฮะ
ไม่เหรอ
โอ้ย
จุดประสงค์เดียวฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปทางนี้
เฮ้ยถังน้ำมัน
ถังน้ำมันปล่อยมัน
เอาเผื่อเจอรถเจอเรือขึ้นเหนือล่องใต้ ใช่ไหมครับ
ไม่เจอหรอกนั่นไงหอนาฬิกา
หอนาฬิกาบิ๊กเบนนะ
ปกติที่ที่มันไม่ใช่ผ่อนมันมีปะ กูไม่เคยสังเกตเลย
มี
ไม่ไม่เคยไป
มีไหมวะหรือว่ากูมั่ว เฮ้ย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 
แม่แมปมันไม่น่าจะแบบ ซอมบี้ไลน์ละไปก่อน
ไปเถอะ
อ้าว ชิบไปกันหมดอ๋อ
โอเคระแวงคนตอนเนี้ย เฮ้ยหรือว่ามันขึ้นได้วะแต่มันก็ไม่น่ารู้ดิว่าเราอยู่ตรงนั้นอะ
อืมไอ้เหี้ยยิงซ้าหมดแม็กเลยสัตว์
ไม่แน่ใจ
ยิงแม็กไม่หมดด้วยประเด็นอะ
เอ้ย มันไม่มีดิ ที่ไม่ใช่พอร์ต
ลองลอง
มีทางขึ้นมะ วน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 
กูเปิดไม่ได้เอ้ยมีจี มีของดรอป
โอเคครับมัน
เอ้ยนี่ไงบันไดเอ้ยไม่ใช่บันไดเอ้ยเนี่ยบันได
ใช่ อ้าว
อ่ะ
เฮ้ยขึ้นไปขึ้นไปเอ้ยเอามันขึ้นได้ด้วยเหรอวะ
เฮ้ยแต่ตอนขึ้นทำไมตังไม่เห็นวะ
นั่นแหละประเด็น แล้วเห็นตึก
นี้เราก็
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่โหแล้วทางขึ้นเขา
เดี๋ยวดิ
ดูศพดูศพเขาหน่อย
เหี้ย เออไปเช็คศพหน่อยปะ
โอ้โหแล้วมันขึ้นยังไงตรงเนี้ย อ๋อขึ้นตรงนี้
ไหน
อ่าเดี๋ยวกิน เฮ้ยศพไม่มี ศพไม่มีอ่ะ
น่าจะ น่าจะเป็นบั๊กไปแล้ว
ไม่มีเหรอวะ
รู้สึกตอนที่ยิงอ่ะเหมือนตัวมันหายดิ ยิงไปแล้ว
เออ แต่ว่ามันตายนะ
อ่า
โอเคไม่แน่ใจว่ามันโปรหรือเปล่า จาก
นี่ก็ ถ่ายมาให้แอดดูไว้ฮะ
อืม อืมมันยิงเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ตังอยู่ข้างบนนั้น
เหี้ยเอ้ยงงเลยสัส
แต่มันยิงแบบไม่ reload เลยดินะ
อืม
เออ
นะเราอัดเราอัดไปแล้วตอนที่มันยิงสนาม
ยิง เออ ถึงจะเป็นวินเชสเตอร์มันก็ไม่น่าจะแม็กเยอะขนาดนั้น
ศาสตร์ไอ้เหี้ยยิงมาได้ไง
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าโปรหรืออะไร เราไปดู
แต่กระสุนอะ
อาจจะเป็น professional หรือไงก็ไม่แน่ใจฮะ
กัน เอ อเอาไปดูกันแล้วกัน
เราไม่กล่าวหาเดียวา